สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับพบกับน้าหนุ่ยคุ้ยครัวครับในวันนี้พามาดูต้นถั่วพุ่มนะครับที่เราปลูกไว้ในกระถาง คือต้นถั่วพุ่มนี้เป็นต้นถั่วลายเสือนะครับผม ปกติที่เราเห็นกันก็คือถั่วพุ่มก็จะมีฝักขาวฝักม่วงครับอันนี้มันเป็นลายนะครับเป็นลายเสือนะครับผม เอามาตำส้มตำกินก็อร่อยครับตัวนี้ครับผมมันกรอบนะครับผมเนื้อจะแน่นนะครับผมแน่นกว่าถั่วฝักยาวนะครับผม กรอบเนื้อแน่นทีเนี้ยผมปลูกแล้วก็ปล่อยนะครับผม เขาเป็นพุ่มนะครับผมในส่วนที่ตัวเลื้อยเราก็ปล่อยเลื้อยไปตามธรรมชาติของเขา มีที่มากก็ปลูกกันมากครับมีที่น้อยก็ปลูกกันตามนี้นะครับก็เลื้อยกันไป ฝักของเขาจะออก เนี่ยครับตามยาว ฝักของเขาจะออกมาเป็นฝักยาวๆปลายแหลมนะครับผมเนี่ยผมก็บำรุงก็ใส่ปุ๋ยคอกกันนิดหน่อยนะครับผม ปลูกพอได้กินกันนะครับผมใส่เข่งกันไว้นะครับผม ยังไงก็ปลูกกันไว้ครับผมมันไร้สารพิษแน่นอนครับ ปัจจุบันเราซื้อผักก็ ที่อย่างว่าที่ปลูกกันนี่คือมันก็สารพิษเยอะนะครับพอเรามา ได้กินอันนี้ก็ เด็ดกินเลยครับบางทีเด็ด เดินเด็ดกินล้างหยิบเด็ดกินเลยนะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับมี อะไรมาฝากกันก็ติดตามชมกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ